หลังจากแผนการขังนางเอกกับพระเอกเอาไว้ในห้องเย็นไม่ได้ผล พระเอกกับนางเอกก็ยังเถียงกันตลอดนะครับ และก็ยังไม่ยอมเปิดใจคุยกันสักที นางเอกก็เลยบอกนะครับว่าเธอจะรีบออกจากบริษัทแล้ว แล้วก็ไปทำงานที่สำนักพิมพ์ในวันพรุ่งนี้ ส่วนพระเอกก็ได้บอกครับว่าเขาเองก็จะรีบออกเดินทางไปถ่ายภาพที่คาบสมุทรบอลข่านเหมือนกัน แล้วทั้งสองคนก็งอนกันครับ แล้วก็เดินจากไป ทำเอาเจเจ ไอฮาน แล้วก็เดเรนที่แอบดูอยู่ก็รู้สึกผิดหวังครับที่แผนพวกเขาไม่สำเร็จ เจเจก็เลยรีบโทรบอกไลลาครับว่าแผนล่มแล้ว ไลลาก็เลยบอกให้เอมเร่พาไปหาพวกเจเจ แต่ว่านางเอกก็โทรมาหาไลลาพอดีด้วยครับ แล้วก็อารมณ์หงุดหงิด ไลลาก็เลยบอกกับเอมเร่ว่าเธอจะไปหานางเอกแล้วจะได้คุยกับนางเอกก่อนจากนั้นเอมเร่ก็กลับมาที่บริษัทครับ แล้วก็เข้าไปคุยกับพระเอก ซึ่งพระเอกก็หงุดหงิดอย่างมากที่ถูกขังเอาไว้ เขารู้นะครับว่าเป็นฝีมือของเอมเร่กับพวกเจเจ เอมเร่ก็เลยบอกนะครับว่าทุกคนทำไปก็เพื่อพระเอกทั้งนั้น แต่ว่าพระเอกก็ยังคงโมโหครับ แล้วก็บอกกับเอมเร่ว่าเขาจะรีบจองตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ออกเดินทางให้เร็วที่สุดส่วนทางด้านนางเอกก็โวยวายกับไลลาครับว่าพระเอกเนี่ยช่างเอาแต่ใจ เขาจะทำอะไรก็ได้ทุกอย่างตามที่เขาต้องการ เขาไม่สนใจคนรอบข้าง นางเอกนั้นสติแตกมากครับ และก็บอกว่าเธอไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะทำตามคำสั่งใครก็ได้ ซึ่งเมื่อไลลาได้ยินคำนั้นก็เลยอินตามครับ เพราะว่าเธอก็กำลังเสียใจอยู่ที่เอมเล่กลับมาบอกความรู้สึกกับเธอแบบนั้น แล้วมันก็ดูเหมือนว่าเธอต้องทำตามที่เขาบอกทุกอย่างเหมือนกัน และในตอนนี้ความโกรธทั้งสองคนก็เลยผสมปนเปมั่วไปหมดครับ นางเอกก็เลยบอกว่าเธอจะไม่กลับไปทำงานแล้วส่วนไลลาก็บอกนะครับว่าเธอก็เหมือนกัน เธอจะยื่นใบลาออกด้วย ทั้งคู่ก็เลยตรงดิ่งไปที่บริษัทเพื่อทำการลาออกทันที ส่วนทางด้านพระเอกก็เรียกเจเจ กูลิส แล้วก็เดเรนมาคุยด้วยครับ เขาได้ต่อว่าพวกเจเจที่วางแผนทำอะไรแบบนี้ เดเรนก็เลยอธิบายให้ฟังครับ ว่าที่ทำลงไปก็เพราะรักพระเอกแล้วก็นางเอกจริงๆ อยากให้ทั้งคู่กลับมาดีกันเหมือนเดิม และก็ไม่อยากจะให้พระเอกต้องเดินทางไปด้วย แต่ว่าพระเอกก็บอกว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าจะไป เดเรนได้ยินก็ไม่มีอะไรจะพูดครับ เธอก็เลยเดินออกจากห้องทำงานของพระเอกไปซึ่งหลังจากนั้นนางเอกกับไลลาก็มาพอดีครับ นางเอกได้เก็บข้าวของตัวเองด้วยความโมโห แถมพระเอกก็ยังเข้ามาบอกนะครับว่าให้นางเอกเนี่ยไปได้เลย ไม่ต้องยืดเยื้ออะไรอีก นางเอกก็ยิ่งโมโหใหญ่ครับ แล้วก็รีบเดินออกจากออฟฟิศในทันที ส่วนทางด้านไลลาก็เข้าไปคุยกับเอมเร่ครับ แล้วเธอก็บอกว่าเธอขอลาออกพร้อมกับยื่นใบลาออกให้ เอมเร่นั้นก็เสียใจมากที่ต้องเสียไลลาไปครับ แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถรั้งไลลาให้อยู่กับเขาได้ เขาก็เลยอนุญาตให้ไลลาลาออกได้ ไลลาก็เลยเดินออกไปเก็บของของเธอและหลังจากนั้นเอมเล่ก็นั่งเศร้าอยู่คนเดียวนะครับ และฮูมาก็เดินเข้ามาถามว่าเขาเป็นอะไร เอมเล่ก็เลยบอกว่าไลลาลาออกไปแล้ว ฮูมาก็เลยปลอบใจเอมเร่ครับให้ใจเย็นลงก่อน แต่ว่าลึกๆแล้วฮูมาก็รู้สึกดีใจนะครับ ที่ไลลาได้ออกไปพ้นหูพ้นตาของเอมเร่แล้ว จากนั้นต่อมานางเอกก็ได้ถือข้าวของของเธอไปที่ออฟฟิศของยีกิตและยีกิตก็เลยงงนะครับว่านางเอกเอาของมาทำไมเยอะแยะนางเอกก็เลยบอกครับว่าเธอออกจากบริษัทพระเอกแล้ววันนี้แล้วก็จะมาทำงานกับยีกิตเลยยีกิตได้ยินก็ดีใจมากครับและทันใดนั้นเองไลลาเมื่อเก็บของเสร็จเธอก็เดินมาหานางเอกแล้วก็บอกว่าเธอจะกลับบ้านก่อนยีกิตที่เห็นไลลาเก็บข้าวของเหมือนกันก็เลยถามครับว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นไลลาก็เลยบอกว่าเธอลาออกแล้วเหมือนกันยีกิตก็เลยบอกไลลาครับว่าให้เธอมาทำงานกับเขาได้นะเพราะว่าเขาต้องการฝ่ายการเงินอยู่นางเอกได้ยินก็ดีใจมากครับและไลลาเองก็เห็นด้วยเธอก็เลยตอบตกลงจะทำงานกับยีกิตและในตอนนี้ก็เลยทำให้สองสาวพี่น้องได้ทำงานร่วมกับยีกิตเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นฮูมาก็ได้เจอกับโพเลนครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้ไลลากับนางเอกออกไปจากบริษัทแล้วแต่โพเลนก็ได้บอกว่านางเอกยังทำงานอยู่ที่ออฟฟิศของยีกิตซึ่งมันก็อยู่ตึกเดียวกันกับพระเอกอยู่ดีฮูมาก็เลยบอกครับว่าหลังจากนี้นางเอกต้องไม่มีบทบาทในชีวิตของพระเอกอีกซึ่งมันก็จะเป็นหน้าที่ของโพเลนต่อที่จะต้องใช้ช่วงเวลาที่พระเอกออกเดินทางไปทำให้พระเอกเปลี่ยนใจกลับมาคบกับเธอให้ได้ส่วนเอมเร่นั้นเขาก็ทำหน้าเศร้าครับแล้วก็ไปหาพระเอกที่ยิมพระเอกก็เลยถามนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเอมเร่ก็เลยบอกว่าไลลาเนี่ยลาออกไปแล้วพระเอกได้ฟังก็เศร้าใจเหมือนกันครับเขาก็เลยพยายามปลอบเอมเร่เพื่อไม่ให้เอมเร่นั้นคิดฟุ้งซ่านไปมากกว่านี้ตัดกลับมาที่นางเอกกับไลลาครับทั้งคู่เนี่ยได้กลับไปที่บ้านแล้วก็กินข้าวเย็นกับพ่อแม่พวกเธอได้ทำสีหน้าอารมณ์ดีเป็นพิเศษจนแม่ของเธอก็เลยสงสัยครับว่าเกิดอะไรขึ้นนางเอกก็เลยบอกไปครับว่าพวกเธอเนี่ยลาออกจากบริษัทพระเอกแล้วและจะไม่กลับไปทำงานอีกและพวกเธอจะเริ่มงานที่ใหม่ด้วยกันด้วยความสดใสแต่ว่าแม่นางเอกก็ยังกังวลใจครับเพราะว่าต่อให้ทำงานที่ใหม่แต่ว่าที่ทำงานมันก็ยังอยู่ตึกเดียวกันอยู่ดีไม่แคล้วเดี๋ยวจะมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นอีกแน่ๆจากนั้นในวันต่อมาพระเอกก็ได้จัดการงานทั้งหมดของเขาส่งต่อให้กับเอมเร่ในช่วงที่เขาจะไม่อยู่ครับเอมเร่ก็เลยถามพระเอกอีกครั้งว่าเขาจะไปจริงๆใช่ไหมพระเอกก็บอกว่าใช่เขาเตรียมทุกอย่างไว้แล้วเอมเร่ก็เลยบอกไปครับว่าถ้าเป็นเมื่อหกเดือนก่อนเขาคงจะดีใจมากกว่านี้ที่ได้ทำงานแทนพระเอกแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ใช่เอมเร่คนนั้นอีกแล้วเขาไม่อยากจะให้พระเอกไปจริงๆพระเอกเมื่อเห็นสีหน้าของเอมเร่ที่ขอร้องเขามันก็เลยทำให้เขานั้นเก็บไปคิดก่อนครับเพราะว่าเอมเร่เองก็ไม่เคยทำสีหน้าแบบนี้กับเขามาก่อนส่วนทางด้านนางเอกก็ได้ไปทำงานที่ออฟฟิศของยีกิตเป็นวันแรกโดยที่เดเรน เจเจ แล้วก็กูลิสก็ได้มาเยี่ยมด้วยครับพวกเขามาหานางเอกด้วยความคิดถึงแล้วก็ยินดีกับนางเอกที่ได้งานใหม่แถมไลลาก็ได้ทำงานที่นี่อีกด้วยแต่เจเจก็ได้บอกกับนางเอกครับว่าตอนนี้โพเลนอยู่กับพระเอกนะนางเอกนั้นก็หูผึ่งเลยครับแล้วก็อ้างกับยีกิตว่าเธอเนี่ยมีงานค้างอยู่ต้องไปเคลียร์เดี๋ยวเธอขอกลับไปที่ออฟฟิศก่อนซึ่งเมื่อพูดเสร็จนางเอกก็เลยรีบขึ้นไปหาพระเอกครับแล้วก็พบว่าพระเอกกำลังนั่งคุยอยู่กับโพเลนนางเอกก็เลยพยายามหาทางขัดขวางโดยอ้างเรื่องงานที่พระเอกเนี่ยมอบหมายให้เธอทำก่อนหน้านี้เพื่อจะเอามาคุยกับพระเอกครับแต่ว่าพระเอกนั้นก็ตอบนางเอกเพียงไม่กี่คำเท่านั้นนางเอกก็เลยเสียอารมณ์มากแล้วก็เดินออกไป ซึ่งต่อมาโพเลนก็ได้ลงมาคุยกับยีกิตเรื่องจะออกหนังสือครับนางเอกนั้นก็มีส่วนในหนังสือเล่มนี้ด้วยเพราะว่าเธอเองก็เป็นบรรณาธิการเธอก็เลยพยายามหาเรื่องแล้วก็พูดจาขัดโพเลนอยู่ตลอดจนในตอนนี้พวกเขาก็ต้องการจะคุยกับพระเอกครับเพราะว่าจะต้องมาถ่ายรูปปกหนังสือให้นางเอกกับโพเลนก็เลยต้องรีบแย่งโทรหาพระเอกแต่ว่าสุดท้ายแล้วนางเอกก็ได้แพ้โพเลนไปในแมตช์นี้และเมื่อพระเอกลงมาศึกของโพเลนกับนางเอกก็ยังไม่จบนะครับนางเอกกับโพเลนก็เถียงกันไปเถียงกันมาเรื่องแนวคิดจน art director ของหนังสือก็ถึงกับยอมแพ้และก็ไม่อยากจะร่วมงานด้วยเขาก็เลยขอถอนตัวนะครับโพเลนนั้นก็เลยหงุดหงิดว่าถ้าไม่มี art director แล้วจะทำงานกันยังไงพระเอกก็เลยบอกไปครับว่าเดี๋ยวเขาจัดการให้โดยเขาก็จะเอางานนี้เข้าไปที่บริษัทแล้วเขาจะทำให้เองโพเลนก็เลยขอบคุณพระเอกที่ช่วยเหลือเธอในครั้งนี้และมันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ยีกิจกับนางเอกก็ถือว่าเป็นลูกค้าของบริษัทเอเจนซี่พระเอกไปซะแล้วครับตัดภาพไปที่บ้านนางเอกครับตอนนี้แม่ของมูซาเฟอร์ก็สนใจอยากจะขายของกับแม่นางเอกพวกเธอก็เลยสงบศึกกันชั่วคราวครับแล้วก็ช่วยกันขายสินค้าออร์แกนิกโดยการขับไล่มูซาเฟอร์จอมปั่นป่วนออกไปแทนครับแต่ว่าแม่ของมูซาเฟอร์ก็ได้พาแจ็คคาวพ่อค้าหน้าเลือดมาช่วยดูแลร้านด้วยซึ่งแจ็คคาวนั้นก็ดันทำตัวหล่อแหละแล้วก็ขี้เกียจทำงานแถมยังแอบทำส่วนผสมของครีมออร์แกนิกขึ้นมาใหม่อีกแล้วก็ได้เอาไปขายให้กับชาวบ้านแถวนั้นโดยที่แม่ของนางเอกไม่รู้ตัดภาพกลับมาที่นางเอกครับตอนนี้เธอก็เข้าร่วมประชุมกับพระเอกในฐานะลูกค้าร่วมกับยีกิตซึ่งพระเอกนั้นก็ไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ครับก็เลยหาเรื่องนางเอกแล้วก็เถียงกับเธอแทบทุกคำครับแต่ไม่เพียงแค่คู่ของนางเอกกับพระเอกเท่านั้นนางเอกก็ยังขัดกับโพเลนอีกและพระเอกก็ยังไม่ชอบหน้ายีกิตด้วยทำเอาการประชุมครั้งนี้เนี่ยมันก็วุ่นวายมากๆเพราะว่ามันมีคู่กรณีรวมกันอยู่เยอะเกินไปนั่นเองครับและต่อมาเมื่อประชุมเสร็จนางเอกก็กลับมาที่ออฟฟิศแล้วก็บ่นให้ไลลาฟังครับว่าเธอเนี่ยอารมณ์เสียสุดๆแม้ว่าเธอจะย้ายมาทำงานที่นี่แล้วแต่ก็ยังเจอหน้าพระเอกอยู่แถมหลังๆพระเอกก็เริ่มกวนโอ๊ยเธอมากขึ้นจนเธอแทบทนไม่ไหวซึ่งระหว่างนั้นออสมานก็โทรมาหาไลลาพอดีครับโดยเขาก็ได้ชวนไลลาให้ไปดูบ้านด้วยนางเอกก็เลยมานั่งบ่นกับยีกิตต่อยีกิตก็เลยชวนนางเอกให้ลองเริ่มเขียนนิยายดูไหมนางเอกนั้นก็มีพล็อตอยู่ในหัวของเธออยู่แล้วครับเธอก็เลยเล่าพล็อตนิยายให้กับยีกิตฟังอย่างตั้งใจส่วนพระเอกก็ไม่ต่างกันนะครับหลังจากประชุมเสร็จเขาก็ได้เข้าไปบ่นกับเอมเร่ว่าเขานั้นต้องคอยรับมืออยู่กับนางเอกด้วยความที่ไม่ได้ดั่งใจตามที่เขานั้นต้องการเลยสักนิดเอมเร่นั้นก็ได้แต่ฟังเงียบๆครับแล้วก็คอยห้ามพระเอกให้ใจเย็นๆลงก่อนซึ่งหลังจากนั้นไลลาก็ได้ไปหาออสมานครับแล้วก็พาเธอดูบ้านใหม่ไลลานั้นก็บอกนะครับว่ามันเร็วเกินไปนะที่จะซื้อบ้านแต่ว่าออสมานก็บอกครับว่าเขามีเงินมากพอแล้วและเขาก็อยากจะมีบ้านเป็นของเขากับเธอหลังจากที่แต่งงานกันแต่ว่าไลลากลับทำสีหน้าท่าทางลังเลออกมาชัดเจนครับจนออสมานนั้นก็สัมผัสได้ซึ่งหลังจากนั้นไลลาก็กลับมานอนเครียดที่บ้านนางเอกก็เลยขึ้นไปคุยกับไลลาครับแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นไลลาก็เลยเล่าให้ฟังครับว่าตอนนี้เธอรู้สึกสับสนในวันนี้ระหว่างที่ออสมานพาเธอไปดูบ้านเขาเดินเข้ามาจูบแต่ว่าเธอรู้สึกว่าไม่สามารถจูบกับเขาได้ ซึ่งเธอก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น นางเอกก็เลยบอกครับว่ามันอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาการคบกันของออสมานกับไลลา มันเร็วเกินไปหรือเปล่า ไลลาก็เลยบอกครับว่าเธอนั้นสับสน แล้วเธอเองก็เหนื่อยมากกับความรู้สึกแบบนี้ นางเอกก็เลยพยายามปลอบไลลาครับ แล้วก็บอกให้เธอเนี่ยนอนพักผ่อนซะ ซึ่งหลังจากพูดจบนางเอกก็กลับห้องนอนของเธอไป แล้วนางเอกก็เริ่มเขียนพล็อตนิยายของเธอนะครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับพระเอก อย่างที่เธอเองก็ปฏิเสธไม่ได้ และในระหว่างนั้นเธอก็เริ่มรู้สึกคิดถึงพระเอกจนอยากจะโทรหา ส่วนพระเอกเองที่กำลังนอนอ่านหนังสือ เขาก็คิดถึงนางเอกเหมือนกันครับ ทั้งคู่ก็เลยโทรหากัน ซึ่งมันก็บังเอิญบังเอิญเนี่ยโทรมาสวนกันพอดี สายก็เลยไม่ว่าง นางเอกกับพระเอกก็เลยหงุดหงิด แล้วก็เลยคิดว่าอีกฝ่ายกำลังคุยอยู่กับใครแน่ๆ แม่อาการหนักทั้งคู่เลยนะเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วนางเอกก็ตัดสินใจโทรไปอีกรอบ แล้วพระเอกก็รับสายนะครับ แต่ว่าแทนที่ทั้งคู่จะบอกคิดถึงกัน กลายเป็นปากแข็งไม่ยอมพูดซะอย่างนั้น แล้วก็ประชดประชันกันไปกันมา จนสุดท้ายก็ต้องวางสายกันไปครับ นางเอกก็เลยพยายามบอกตัวเองครับว่าเธอจะไม่คิดถึงเรื่องแบบนี้อีก จากนี้ไปเธอจะเป็นคนใหม่ที่สดใสมากกว่าเดิมและในเช้าวันรุ่งขึ้นนางเอกก็แต่งตัวสวยเซ็กซี่ไปที่ออฟฟิศของพระเอกเพื่อให้ทุกคนเห็นนะครับว่าเธอเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้ว ซึ่งเธอนั้นก็สวยมากจนทุกคนนั้นเหลียวมองตามกันเป็นแถว แล้วจากนั้นพระเอกที่แต่งตัวอย่างหล่อเหมือนกันก็เดินเข้ามาครับ นางเอกก็เลยหัวใจเต้นแรงแล้วก็หวังใจให้พระเอกเนี่ยหันมาสนใจเธอบ้าง แต่ว่าพระเอกนั้นกลับเดินผ่านเธอไปซะอย่างนั้น โดยที่ไม่หันมามองเธอแม้แต่นิดเดียวครับทำเอานางเอกนั้นก็ถึงกับเฟลมาก แต่ว่าเธอก็ยังไม่ยอมแพ้นางเอกได้เดินเข้าไปหาพระเอกแล้วก็บอกพระเอกครับว่าเธอลืมของ และพระเอกนั้นก็เก็บอาการไม่อยู่ครับเมื่อเห็นชุดนางเอก แต่ว่าเขาก็พยายามข่มใจตัวเองไม่ให้หลงไหลกับความสวยของนางเอก และก็กลิ่นน้ำหอมอันยั่วยวนของนางเอกนะครับจนสุดท้ายแล้วนางเอกก็เดินออกจากห้องพระเอก โดยที่เธอก็รู้ตัวดีครับว่าลึกๆแล้วเธอก็ยังรักพระเอกอยู่ ส่วนพระเอกนั้นก็อยากจะกอดนางเอกจนแทบจะข่มใจไม่อยู่เหมือนกันแล้วหลังจากนั้นโพเลนก็ได้มาหาพระเอก แล้วก็ชวนไปเวิร์กช็อปทำอาหารด้วยกันครับ แต่ว่าพระเอกก็ยังไม่ตอบตกลงจนได้พลังของฮูมาเข้ามาช่วยเกลี้ยกล่อม จนสุดท้ายแล้วพระเอกก็ต้านทานไม่ไหว ก็เลยต้องตอบตกลงไปกับโพเลนนะครับซึ่งหลังจากนั้นแม่นางเอกก็ได้มาหาพระเอกที่บริษัท ซึ่งเธอก็ตั้งใจเอาอาหารมาให้กับพระเอกกินครับ และเมื่อพระเอกเห็นแม่นางเอกมาเขาก็ดีใจมาก แล้วก็ต้อนรับเป็นอย่างดีครับ เขาได้ชิมอาหารฝีมือแม่นางเอก แล้วก็เอ่ยปากชมเหมือนเดิมครับ ว่ายังอร่อยเหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นแม่นางเอกกับพระเอกก็นั่งคุยกันต่อ โดยพระเอกก็ได้บอกครับ ว่านางเอกไม่ได้อยู่ที่บริษัทนี้แล้ว เพราะว่าเธอไม่อยากจะทำงานกับเขา และเขาเองก็จะออกเดินทางจากบริษัทเร็วๆนี้ด้วย แม่นางเอกนั้นก็เข้าใจครับ แล้วก็บอกกับพระเอกไปครับ ว่ามันก็เป็นการยากนะที่จะหาสถานที่ที่เหมาะสมกับเรา และคนที่เหมาะสมกับเราจริงๆ แต่ว่าเมื่อเจอคนนั้นแล้วก็ควรเก็บรักษาเอาไว้ให้ดี ไม่ควรจะทิ้งเขาไป ซึ่งเมื่อพระเอกได้ฟังก็รู้สึกขอบคุณแม่นางเอกอย่างมาก ที่ได้มาเตือนสติเขานะครับ แล้วก็ให้แนวคิด ซึ่งหลังจากพูดจบแม่นางเอกก็ได้ขอตัวกลับ แต่ว่าความซวยก็ได้มาเยือนแม่นางเอกอีกครั้ง ในตอนนี้เนี่ยครีมออร์แกนิกแล้วก็สินค้าออร์แกนิกที่แจ็คคาวผสมขึ้นมาใหม่ คนซื้อไปแล้วก็หน้าพังท้องเสียกันเป็นแถบครับ พวกชาวบ้านก็เลยไปแจ้งตำรวจ แจ็คคาวเมื่อเห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบชิ่งหนี ส่วนแม่นางเอกที่เพิ่งกลับมาก็ไม่รู้อิโหนอิเหน่เลยครับ อยู่ดีๆก็ซวยโดนตำรวจจับซะอย่างนั้น ส่วนทางด้าน เจ เจ นั้นก็กำลังเครียด เพราะว่าทางบ้านของเขาก็ส่งชุดแต่งงานมาให้ครับ โดยย้ำกับ เจ เจ นะครับว่าจะต้องแต่งงานกับสาวในนิมิตเท่านั้น ซึ่งคนคนนั้นก็คือไอฮานครับ ไม่อย่างนั้นที่บ้านจะตายตาไม่หลับ และ เจ เจ ก็จะถูกสั่งห้ามกลับบ้านอีก เจ เจ ก็เลยไปปรึกษากับพวกนางเอก เจ เจ นั้นยังคงกังวลนะครับ เพราะว่าเขาเองนั้นก็อ่อนหัดในเรื่องความรักนางเอกกับทุกคนก็เลยให้กำลังใจไปครับ แล้วก็บอกว่าไอฮานจะรับรักเขาแน่ๆ ไม่ต้องกังวล เจ เจ ก็เลยตัดสินใจไปบอกเรื่องนี้กับไอฮานเป็นการเซอร์ไพรส์ แต่ว่ามันก็ไม่ทันแล้วครับ ไอฮานได้เห็นชุดแต่งงานแล้วก็แหวนแต่งงานเรียบร้อย แล้วเธอก็เลยคิดครับว่า เจ เจ จะมาเซอร์ไพรส์เธอแน่ๆ ซึ่งเมื่อ เจ เจ มาหาเธอก็เลยถาม เจ เจ ครับว่าจะขอแต่งงานใช่ไหม ทำเอา เจ เจ ก็ถึงกับช็อกจนทำอะไรไม่ถูก แล้วเขาก็สลบไปซะอย่างนั้น ต่อมาพระเอกก็ได้ไปบ่นกับเอมเร่ครับ เรื่องที่ถูกโพเลนบังคับให้ไปทำเวิร์กช็อปด้วย เอมเร่ก็เลยบอกไปนะครับว่าเขาไม่เข้าใจพระเอก ทำไมถึงทำตัวแบบนี้กับนางเอก ทั้งๆที่เธอไม่ได้ต้องการอะไรจากพระเอกเลย ขอแค่เข้าใจเธอก็แค่นั้น แล้วก็ยังถามพระเอกอีกนะครับว่าเขารักนางเอกจริงๆหรือเปล่า พระเอกก็ตอบไปนะครับว่าเขายังรักนางเอก แล้วก็ยังเป็นคนพิเศษสำหรับเขาเสมอ เอมเร่ก็เลยเตือนพระเอกไปครับว่าถ้ายังรักแล้วทำไมต้องทำให้เธอเสียใจแบบนี้ด้วย วันหนึ่งเขาจะต้องเสียใจเมื่อต้องเสียนางเอกไปจริงๆและเมื่อพูดจบเอมเล่ก็ได้เดินออกจากห้องไป ส่วนทางด้านยีกิจก็ได้ไปคุยกับนางเอก เขาได้ชวนนางเอกไปเข้าเวิร์กช็อปทำอาหารด้วยเหมือนกันครับ ซึ่งนางเอกก็ปฏิเสธ แต่ว่ายีกิจก็หาทางพูดจนนางเอกยอมไปจนได้ และเมื่อไปที่เวิร์กช็อปนางเอกก็ได้รู้ครับว่ามันคืองานเวิร์กช็อปที่เดียวกับที่โพเลนกับพระเอกมาด้วย และนี่เองครับมันก็เลยเกิดเป็นศึกความวุ่นวายขึ้นอีกครั้งและเมื่อพระเอกกับนางเอกมาเจอกันครับก็เอาแต่เถียงกันไปกันมา แล้วก็ผลัดกันจิกกัดไปเรื่อย เพราะว่าพระเอกนั้นก็หงุดหงิดครับที่เห็นนางเอกมากับยีกิจ ส่วนนางเอกก็ไม่พอใจเหมือนกันครับที่เห็นพระเอกอยู่กับโพเลนแบบนี้ จนพระเอกก็เริ่มคิดถึงคำพูดของเอมเร่ที่ได้เตือนเขาครับ พร้อมกับความทรงจำดีๆที่เขามีกับนางเอก มันก็เลยทำให้เขาตกอยู่ในภวังค์ของความรู้สึกที่สับสน ส่วนทางด้านนางเอกกับโพเลนก็ดันเปิดศึกกันด้วย โดยโพเลนก็ได้พลาดทำไฟลุกที่กระทะนางเอกก็เลยแกล้งโดยการสาดน้ำใส่ครับ แล้วก็บอกว่าเธอตั้งใจจะดับไฟให้ ทำเอาโพเลนนั้นก็อารมณ์เสียสุดๆ แล้วก็เลยขอตัวกลับ และพระเอกก็เลยบอกกับยีกิจครับให้ไปดูแลโพเลนหน่อย ยีกิจก็เลยหันมาบอกนางเอกว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวนางเอกก็ชินกับการเข้าครัว ถ้าได้ไปทำอาหารที่ครัวบ้านเขาบ่อยๆ ทำเอานางเอกก็ถึงกับอึ้งครับกับคำพูดของยีกิจ ส่วนพระเอกที่ได้ยินก็ถึงกับปรี๊ดแตก และเขาก็เลยคิดว่านางเอกไปบ้านของยีกิจมาแล้ว ทั้งที่รู้จักกันแค่ไม่กี่วันนี่เองครับ พระเอกกับนางเอกก็เลยเถียงกันไปกันมาอีกรอบ ก่อนที่พระเอกจะทนไม่ไหว เขาก็เลยเข้าไปอุ้มนางเอกพาดบ่า แล้วก็พาไปที่รถครับ ยีกิจกับโพเลนที่เห็นแบบนั้นก็เลยงงนะครับว่าพระเอกกำลังทำอะไรกันแน่ ส่วนนางเอกนั้นก็โวยวายไม่หยุด และก็บอกพระเอกไปครับว่าจะทำแบบนี้กับเธอไม่ได้ ซึ่งพระเอกนั้นก็ไม่สนใจครับ เขาได้จับนางเอกยัดเข้าไปในรถ และก็หันมาบอกกับนางเอกครับว่าผมจะพาคุณไป ทั้งสองคนนั้นก็เลยจ้องหน้ากันครับ แล้ว อี พี ที่สามสิบสาม ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้ พระเอกนั้นก็เริ่มคิดได้แล้วนะครับว่าอยากจะให้นางเอกอยู่กับเขาไปตลอด แต่ว่าในขณะเดียวกันทั้งคู่ก็ยังปากแข็งไม่ยอมพูดความรู้สึกที่มีออกไปสักทีครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วพระเอกจะพานางเอกไปที่ไหน แล้วทั้งคู่จะปรับความเข้าใจกันได้หรือเปล่า ก็คงต้องร่วมลุ้นกันต่อใน อี พี หน้านะครับ มีความเห็นยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และก็ Subscribe ช่อง YouTube ของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ